สวัสดีครับ ผมเอกจาก AutoRoute นะครับ วันนี้ลูกค้าได้เข้ามาติดนะครับ ในส่วนของสัญญาณกันขโมยเป็น All New Super One Way นะครับ ตัวนี้เป็นกล่อง ซี พี ยู เนี่ย ตัวนี้รุ่นใหม่นะครับ ไร้รอยต่อกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้เราติดตั้งนะครับให้กับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวนี้ก็คือ Kawasaki ER หก เอ็น นะครับ เป็นรถ คลาส Big Bike หกร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยจะไม่มีที่ไหนเลยนะครับ ที่ทำการติดตั้งแล้วเป็นปลั๊กตรงรุ่น ตรงนี้ต้องบอกว่าในส่วนของปลั๊กตรงรุ่นเนี่ยมีที่ AutoRoute ที่เดียวเท่านั้นครับ ตอนนี้นะ ถ้าใครหลังจากนี้ที่ผมทำไปแล้วสักเดือนสองเดือนมีปลั๊กตรงรุ่นขึ้นมาตามนี่แสดงว่าก๊อปของผมไปแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันนะครับ ในส่วนของตัวกันขโมยนะครับ ว่าทำงานยังไงได้บ้างนะครับ เบื้องต้นนะครับเรามาดูที่ปุ่มกันก่อนนะครับ มีปุ่มล็อกนะครับ ปุ่มปลดล็อกลูกกุญแจเปิด แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของตัวเรียกรถที่เป็นรูปกระดิ่งตัวนี้นะครับ เวลาเราล็อกนะครับ เราสามารถล็อกได้สองแบบด้วยกันนะครับ ล็อกแบบแรกคือการล็อกแบบมีเสียงตามปกตินะครับ กดล็อกตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ เมื่อเรากดล็อกไปแล้วนะครับ ตรงนี้เราได้ทำการติดตั้งนะครับ ตัวสัญญาณไฟ แอล อี ดี นะครับ เราได้ติดเอาไว้ด้วย เป็นตัวบอกสถานะการล็อกนะครับ เราซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ หรือจะไม่ซ่อนก็ได้ให้เห็นชัดเจนก็แล้วแต่นะครับ ความต้องการของลูกค้า เมื่อมีใครมาโดนรถนะครับ ตรงนี้นะครับ มีใครมาโดนรถเรานะครับ รถจะทำการส่งเสียงร้องขึ้นมาโดยการส่งเสียงร้องเตือนก่อน แต่พอจะโดนต่อเนื่องนะครับ ตรงนี้รถจะร้องยาว วิธีการใช้งานนะครับ เมื่อเราได้ยินเสียงร้องยาวแบบนี้นะครับ ให้เรากดปุ่มล็อกซ้ำลงไปครับ เป็นวิธีการใช้งานที่ถูกต้องที่สุดคือการกดล็อกซ้ำลงไป เพราะตรงนี้จะเป็นการเช็คด้วยนะครับว่ารถเราเนี่ยมันร้องเพราะอะไร เราจะทราบได้ทันที ถ้าเผื่อเป็นคนมานะครับ เล่นรถเรานั่งเล่นรถเราแล้วเกิดร้องลั่นยาวแบบนี้ เวลาที่เรากดปุ่มล็อกซ้ำลงไป รถจะเงียบนะครับ หรือหยุดเสียงร้องได้ โดยที่นะครับ ตัวกันขโมยก็ยังคงทำงานอยู่ต่อเนื่องนะครับ ใครมาโดนรถเราใหม่นะครับ รถเราก็จะร้องเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ยังคงสัญญาณการขโมยยังคงทำงานอยู่นะครับ ทีนี้มาดูว่าถ้าโจรขโมยล่ะนะครับ ถ้าโจรมาขโมยรถเราคือพยายามที่จะเอาเหล็กแหลมนะครับ แทงไปที่เบ้ากุญแจของเรา เห็นว่าตรงนี้นะครับ เบ้ากุญแจนั้น แทงไปแล้ว ไฟดับไปแล้ว สตาร์ทติดไหมสตาร์ทไม่ติดนะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้เราใช้ปลั๊กตรงรุ่นไม่ตัดต่อสายไฟนะครับ จะสามารถหยุดได้นะครับ สังเกตให้ดีเมื่อเราได้ยินเสียงรถร้องลั่น เราจะกดล็อกซ้ำเสมอหรือเช็คล็อก ตรงนี้ไม่หยุดครับ เราจะมากดปลดล็อกเมื่อถึงตัวรถแล้วเท่านั้นนะครับ พอเรากดปลดล็อกสัญญาณนะครับ เสียงก็จะหยุดลง ระบบไฟทั้งหมดของตัวรถก็จะคืนกลับมา เพราะส่วนใหญ่แล้วนะครับ ในการขโมยรถเนี่ย โจรมักจะแทงเบ้ากุญแจแล้วจะคาไว้ที่ออนเสมอ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมเตือนไว้ก่อนว่าเราได้ยินเสียงรถเราร้องเนี่ย แล้วเรากดเช็คล็อกเพื่อเช็คดูว่ารถร้องเพราะอะไร พอเรากดล็อกไปแล้วมันไม่เงียบนั่นคือยังไงฮะ ตัวเบ้าตัวนี้ถูกแทง เราจะไม่กดปลดล็อกเลยนะครับ ในขณะที่เราอยู่ห่างจากรถนะครับ ไม้ถึงรถก่อนครับ ปล่อยให้รถมันร้องไปก่อน จากนั้นแล้วเราค่อยกดปลดล็อก นั่นจะปลอดภัยที่สุด เพราะว่าอย่างที่เห็นพอปลดล็อกแล้วนะครับ สัญญาณไฟวงจรไฟต่างๆกลับมา ถ้าโจรวิ่งกลับมานะครับ โจรก็สตาร์ทรถอีกทีก็สามารถขับหลบหนีรถไปได้ เราอาจจะยังมาไม่ถึงรถครับ รถไปตรงไหนแล้วเราไม่รู้แล้วนะครับ มาดูอีกแบบหนึ่งนะครับ การล็อกอีกแบบหนึ่งคือการล็อกแบบเงียบ ดูล็อกเงียบนะครับ กดปุ่มล็อกตัวนี้ปุ่มที่เป็นรูปกุญแจปิดสองครั้งติดต่อกันนะครับ กดล็อกไปแล้วนะครับ ดูไฟก่อน สังเกตไฟดู ไฟติดหรือยัง ไฟ แอล อี ดี ติดแล้วแสดงว่าตัวนี้นะครับ การขโมยทำงานแล้ว เพราะฉะนั้นใครมาโดนรถเรานะครับ ใครมาเล่นรถเรานะครับ ขยับรถดูนะครับ ตรงนี้รถไม่มีเสียงร้องครับ ขึ้นแต่ไฟเลี้ยวเท่านั้นนะครับ นะครับ ขึ้นแต่ไฟเลี้ยวไม่เกิดเสียงร้องครับ แล้วตรงนี้จะร้องเมื่อไหร่ล่ะนะครับ การล็อกเงียบคือโดนรถนะครับ รถจะเงียบไม่เกิดเสียงร้องนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้บอกไว้เลยว่ารถจะร้องอยู่กรณีเดียวเท่านั้นก็คือตอนที่แทงเบ้ารูกุญแจนะครับ เพื่อหวังจะสตาร์ทรถเรานะครับ สังเกตดูนะฮะ ดับไปแล้วนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ และเช่นเดียวกัน เรากดล็อกซ้ำมันจะไม่หยุดนะครับ มันจะไม่หยุดร้อง ต้องกดปลดล็อกนะครับ ดังนั้นครับ ไม่ว่ารถเราจะล็อกแบบมีเสียงหรือล็อกเงียบเอาไว้นะครับ ตราบใดที่รถมันร้องแล้วเรากดล็อกซ้ำหรือเช็คล็อกแล้วมันไม่หยุดร้อง นั่นหมายความว่ารถเราโดนแทงเบ้าหรือโดนขโมยแล้ว เราต้องวิ่งมาหารถก่อนเท่านั้น ถึงจะกดปลดล็อก นี่ผมย้ำเตือนไว้นะครับ ในส่วนของปุ่มที่สามหรือปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมท เนื่องจากว่า รถในตระกูลที่เป็น คลาส Big Bike สองร้อยห้าสิบ ซีซี ถึง สามร้อย ขึ้นไปนะครับ อันนี้เราจะไม่พยายามไปยุ่งกับระบบสตาร์ทของเขานะครับ เพราะว่าอาจจะมีผลเสียตามมาในส่วนของการใช้งานในเรื่องของปั๊มติ๊กต่างๆนะครับ ตามมาด้วยนะครับ ในส่วนของตัวที่เป็นปุ่มสุดท้ายครับ ปุ่มนี้คือปุ่มค้นหาหรือเรียกรถ ย้ำอีกทีนึง เวลาเราล็อกรถ เราล็อกคอให้เรียบร้อยก่อนชึบนะครับ ล็อกรถด้วยรีโมทตามมา สังเกตไฟนะครับ ไฟติดหรือยัง ไฟติดแล้วเราเดินจากรถเราไปได้นะครับ เดินจากรถเราไป กลับมาในลานจอดนะครับ เราจำไม่ได้ว่ารถเราจอดอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็กดเรียกเขาที่ปุ่มตัวนี้นะครับ รถจะส่งเสียงร้องพร้อมส่งสัญญาณแสงตรงนี้ขึ้นมานะครับ เรารีบกดปุ่มล็อกนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความรำคาญในลานจอด ดังนั้นนะครับในส่วนนี้นะครับ พอเรากดล็อกซ้ำลงไปปุ๊บเสียงจะเงียบนะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้รถยังคงล็อกอยู่เหมือนเดิมครับ เราเดินมาหารถแล้วเท่านั้นครับ เราถึงค่อยกด ปลดล็อกและเสียบกุญแจ ไขรูกุญแจแล้วก็ขี่กลับบ้านไปนะครับ สุดท้ายครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ฟังก์ชันสุดท้ายเป็นฟังก์ชันของการสั่งดับเครื่องยนต์ด้วยรีโมทนะครับ ในกรณีที่นะครับเราไม่ได้ทำการล็อกคอหรือล็อกรีโมทตัวนี้นะครับ อาจจะเป็นที่หน้าเซเว่นเราก็รีบที่จะเข้าไปซื้อของนะครับ หลงลืมตัวนี้โจรนะครับ สตาร์ทรถเราได้ด้วยการตอกเบ้านะครับ เพราะเราไม่ได้ล็อกคอเลยเลย ตอกเบ้าแล้วเรียบร้อยก็สตาร์ทเครื่องยนต์ท่อดังหน่อยนะครับ อ่า ลองดู ตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดปุ่มปลดล็อกนะครับ รถจะดับได้เหมือนกันนะครับ แต่สังเกตดูให้ดีก็คือเรื่องของไฟเรือนไมล์ตรงนี้มันจะวนกลับขึ้นมาติดใหม่ เพราะฉะนั้นตรงนี้บอกเลยว่าถ้าโจรเอารถเราไปแล้วนะครับ เรามองเห็นโจรเนี่ย เราใช้ปุ่มปลดล็อกเนี่ย มันหยุดโจรไม่ได้แน่นอน เพราะโจรมันก็จะสตาร์ทใหม่ถูกไหมอ่า ลองดูนะครับ โจรสตาร์ทใหม่ ดังนั้นนะครับ เวลาที่โจรเอารถเราไปนะครับ ตั้งสติให้ดีนะครับ เรากดที่ปุ่มล็อกเท่านั้นครับ รถจะมีเสียงร้องนะครับ เครื่องยนต์ยังคงติดอยู่ ขี่ไปได้แป๊บเดียว ห้าวินาทีรถดับ หน้าปัดดับไปหมดแล้ว สตาร์ทใหม่ไม่ติดนะครับ ทำยังไงเสียงก็ไม่ดับ โจรจะทิ้งรถหนีไป เราค่อยไปที่รถแล้วกดปลดล็อกครับผมนะ เพราะฉะนั้นทวนกันอีกทีหนึ่งเมื่อกี้เสียงอาจจะดังไป เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเห็นโจรนะครับ แทงเบ้าลูกกุญแจเราขับขี่หลบหนีไปนะครับ ให้เราตั้งสติให้ดีนะครับ เรากดปุ่มล็อกนะครับ ตรงนี้นะครับ เครื่องยนต์จะยังคงติดอยู่นะครับ โจรเนี่ยนะครับ วิสัยโจรก็คือว่าถ้าเครื่องยนต์ยังคงติดอยู่มันขี่ได้เนี่ย มันก็จะขี่รถเราต่อไปก่อนนะครับ มันจะขี่ไปได้อีกประมาณ ห้า วินาทีครับ ตรงนี้เพิ่มนะครับในส่วนของระยะปลอดภัยของเจ้าของรถกับโจรให้ห่างกันด้วยนะครับ ตรงนี้พอมันไปได้อีกสัก ห้า วินาทีนะครับ ซึ่งจะไกลแค่ไหนไม่ทราบ ขึ้นอยู่กับมันเร่งไป มันหยุดปุ๊บนะครับ เพราะมันไปต่อไม่ได้ รถก็มีเสียงร้อง สตาร์ทใหม่ก็ไม่ติดนะครับ ตรงนี้เนี่ยโจรไม่เอาไม่รอแน่นอนนะครับ เขาก็จะหนีไปนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อโจรหนีไป เราจะวิ่งไปที่หารถครับ อย่าเพิ่งไปกดปลดล็อก พอถึงรถแล้วเราค่อยกดปลดล็อก เสียงจะหยุดนะครับ แล้วระบบไฟจะกลับคืนมาแบบนี้ เราค่อยนำรถของเรา กลับไปใช้งานได้นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นฟังก์ชันนะครับ มาตรฐานของกันขโมย AutoRoute นะครับ รุ่น All New Super One Way นะครับ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ